สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาวาดรูป วิมานนะครับท่านผู้ชม
เราจะมาดูรูปภาพวาดของน้องพีนะครับผม นี่คือรูปภาพ เห็นครับ อ่าเดี๋ยวน้อง
อืม นี่คือครั้งแรกเลยที่เราได้วาดสัตว์ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
นี่คือกวางนะครับผม
ใช่ ของพี เอง โอเค ต่อไปเรามาทำอันนี้แต่ก็ไม่พูดเยอะ ขึ้นมา
วาดตรงเส้นพวกนี้เราวาดกวางก่อน
ใช่ กวางสี่ตัว โอเค โอเค ชั้นที่สาม
ถ้าเราไม่ตั้งใจมันจะมันจะผิดเห็นไหม
ว่าจะเด่นกว่าจุดอื่น
นี่นะครับผมคือ รูปภาพที่พี่มา
ใช่น่าจะภูมิใจที่สุดแล้วแหละ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำยากมาก
อ่าน้องพี่ครับ
โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด subscribe นะคะท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพี่ด้วยนะครับเพื่อเยี่ยมมากๆเลยสุดยอดมากๆเลย